การตอบกระทู้ถามสด ของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน เมื่อวานนี้ ต่อกระทู้สดของคุณสิริกัญญาตันสกุลพรรคก้าวไกล ข้อกล่าวหาที่ฝ่ายค้านมักจะกล่าวหานายกรัฐมนตรีว่าไม่สนใจ สภา ไม่มาตอบกระทู้ถามสด ซึ่งฝ่ายค้านได้แซะได้กระแนะกระแหนมาเป็นประจำ เมื่อวานนี้เรื่องนี้คงหายไปนะครับ นายกรัฐมนตรีท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารทั้งบริหารกิจการบ้านเมืองทั้งรับผิดชอบต่อสภาว่างก็มาตอบกัน นี่คือ ข้อบังคับนี่คือความสวยงามนายกรัฐมนตรีไม่มารองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับคำถามในกระทู้สดกระทู้ทั่วไปกระทู้ถามแยก ก็มาตอบครับเป็นไปตามข้อบังคับทั้งนั้น เมื่อวานนี้เป็นการถามเรื่องเศรษฐกิจ ของประเทศไทยในปัจจุบัน ฝ่ายค้านมองอีกมุมหนึ่งฝ่ายรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะพัฒนาประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า ฝ่ายค้าน ดูประหนึ่งว่าจะดึงประเทศถอยหลังตามความคิดเห็น คนหนึ่งอยากให้ขึ้นทางทิศตะวันออก อีกคนหนึ่งดึงจุดจะให้ขึ้นทางทิศตะวันตก มองไม่เหมือนกันครับแต่ก็อยากมองความสวยงาม ในการตอบและถามที่เป็นงานสร้างสรรค์ในการที่มีกระทู้สดอยากให้เอาเรื่องราวความสนใจของพี่น้องประชาชนในปัญหาต่างๆมาต่อมาตอบมาถามกันสดๆแต่ว่ากระทู้สดโดยวาจาบ้านเราเนี่ยไม่สดนะครับสดแบบแช่ตู้เย็น <laughs> รู้กันล่วงหน้าแต่ถ้าเป็นประเทศอังกฤษหรือแคนาดาที่เขาถามด้วย การคำถามแบบปากเปล่าซึ่งเราไปเรียนแบบเขามาเป็นกระทู้สด ที่อังกฤษและแคนาดาโอ้โหครับเขาถามกันแบบสดๆลุกขึ้นถามเดี๋ยวนั้น ผู้นำฝ่ายค้านลุกขึ้นถามนายกรัฐมนตรีก็ตอบทันทีโดยไม่รู้ล่วงหน้านั่นคือสดจริงๆแต่ประเทศไทยเราก็ก้อมแก้มเรียกว่ากระทู้ถามสดซึ่งความเป็นจริงไม่สดนะครับทุกๆสัปดาห์ในวันพฤหัสบดีจะต้องมีกระทู้สดไม่ใช่ว่าถ้ามีนะครับต้อง ถามโดยฝ่ายค้านสองกระทู้ กระทู้ละสามสิบนาทีและฝ่ายรัฐบาลหนึ่งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีและถามคณะรัฐมนตรีในปัญหาที่เกี่ยวข้องนะครับกระทู้นี่คือเดี่ยวต่อเดี่ยวแต่ว่าเป็นญัตติด่วนเช่นกรณีเรื่องไฟไหม้ที่เยาวราชก็เป็นญัตติรวม ญัตติหมู่ อภิปรายกันหลายต่อหลายคนปัญหาของพี่น้องประชาชนต้องมาพูดกันในสภาเช่นนี้ครับ ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีนะครับและให้กำลังใจทางฝ่ายค้านคุณสิริกัญญาอีกคนหนึ่งบอกว่า ค้านโดยแรงค้านที่ไร้อนาคตกับการที่รัฐบาลไม่มีคำตอบ จะเลือกฝ่ายไหนเพราะ เอฟ ซี ของแต่ละฝ่ายก็มีครับเชียร์ฝ่ายค้านก็เยอะและก็เห็นด้วยกับทางรัฐบาลก็แยะครับเป็นอย่างนี้แหละครับระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภาครับ